สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆบ่มีหมอก ฟ้าแจ้งจางปาง แต่ว่าท้องฟ้าครึ้มพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มลมบีบีหนาวหนาวเย็นเย็น สะอึกสะอื้น <laughs> เป็นเสียงสั่นเด้พี่น้อง สั่นเล็กน้อยเนาะปะพี่น้องบ่เอาแอร์บ่มีหยังหลายมื้อนี้ ก็สิได้ ขึ้นไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิ ทำเวลาแน่พี่น้อง เพราะว่าสิเก็บกู้มองไว้ตอนหนึ่งตอนหนึ่งให้บ่ทันได้เอาได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าอันต้องมุดปลดเนาะมันเกาะนะพี่น้อง อืม มันมุดมันเกาะก็ได้บ่ทันได้ได้ดอก กลับมาพุ่นละ บ่เอที่ไปครับพี่น้องเดินทางไปพูนทางไสยบุรีเนาะครับเนาะ ไปเมืองแก่นท้าวนี่แล้วก็พุ่นละครับเข้าไปในบ้าน ลูกบ้านหลานพุ่นละครับไปเยี่ยมไปยามพี่น้องป้องปายเฮาทางสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่แอ เสียงยังเสียงกาพี่น้อง <laughs> นึกว่าแม่นผู้ใดมาเซลบ่แอ โอ้ยมานให้บ่มื้อนี้ ถึงจะเกาะกับมานได้พี่น้องสองตัวเด้บัดนี้ ได้สอง ได้สามตัวแล้วเด้เพิ่นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวพุ่นล่ะครับอัน นั่นพุ่นเบาเอยังค่อยสิได้ดำมุดเอาเพิ่น น้ำแห้งลงจังหน่อยกันพี่น้องอันนี้น้ำขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเกาะยังบุยาวเลยพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นดึงก็ขาดหั่นนะพี่น้องเพราะว่ามองผิว นี่จังซี่เฮ็ดได้อยู่นี่ดึงก็ได้พี่น้อง มื้อนี้ได้มานให้บ่พี่น้องว่า ตบตบพี่น้อง มองมันเลิกน้ำ โอ้ยขึ้นมาแล้วพี่น้อง ของแท้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้น่ะตบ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  โอ้ โอ้เงาเถอะละพี่น้อง วัด ขาด เป็นลำเลยตัวนี้ ขึ้นไล่ได้บัดนี้ พี่น้องขึ้นไล่ได้ เงาปันนี่ โอ้ตัดเสื้อก็ได้ โอ้ ป่านี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่อย่างก็ว่าหนักครับพี่น้อง ไม่ในน้ำนี่เนาะ เออ เอาขึ้นเรือไปก่อน นี่จัดการเอาไปบ่พี่น้อง ชีวิตมองเขาบ่พี่น้อง ไล่ออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิบวิทเดี๋ยวสิมาเข่ามองอีกนะพี่น้อง บ่มันยังหรอก เอ้า อยู่นี่ โอ้มาตัดข้าวโพดแล้วต้นนี้บัดนี้พี่น้อง ตัดข้าวโพดแล้วก็สิได้ มาสั่นหนูอ้อยหนูแล้วบัดนี้พี่น้อง เป็นจังไดเนาะเป็ดเฮาพี่น้องเอ้ย นี่บ่ หมอกลงมาได้บัดนี้พี่น้อง เกาะทั้งเชิงพี่น้อง อืมเกาะได้เกาะดีแท้เนาะพี่น้อง ถิ่มใส่ในเรือเสืออยู่นี่ ตัวนี้สิเก็บกู้พี่น้อง ตัวนี้เก็บกู้ หาพื้นแนวนี่พี่น้อง มีป่าให้บ่ เขาแอก็คิดว่า คักอยู่นะครับมุงเนี่ยเสียที่มันไหลพี่น้องที่มันอยู่เทิงเทิงคน น้ำนิ่งๆอย่างสิทั้งพื้นมันไหลแห้งพี่น้องมันดูดมองไหลมา ทั้งหินมันก้อนน้อยน้ำหินอันหลักมันหิน นั่น ทับเบ็ดเบาแอเลยเด้ เบาแอเลยสิมาเอาออกไปก่อน แต่ว่าน้ำเลิกๆพี่น้อง สุดยอด เอาขึ้นน้ำ จากนี้แล้วครับเป็นโคก เป็นหลุมลึกนะพี่น้องได้เอิ้นโคก พันลุมอุ้มโตแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก็คือ สิคืออยู่นะบ่าวเอเลยง่ายออกมาครับเมื่อวานก็ ง่ายบัดง่ายฉันมานซะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็สองมือเนาะพี่น้องสองคืน เอาไว้สองคืน เก็บได้เลยเปลี่ยนหมุงใหม่ไปเรื่อยนะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันน้ำมันใส โอ้ยขี้เถ้าขึ้นหลายเดี๋ยวเราพี่น้องวันนี้ จังบ่ พ่อคุย จังบ่อีพ่อคุย เท่าอ่ะ อ๋อ ขึ้นมาก่อน ค่อยว่ากันพี่น้อง พันลุมอุ้มมาจากโตบ่ ยังขึ้นมาเกาะมาพัน โค้งก็โค้งดีเด้ โค้งไล่เดียวกันนี่เด้ โอ้มีกี่เท่าป่านนี้คือบ่ล่ะพี่น้อง มันแน่ดอกพี่น้อง อาจสิมันซองให้ก็ได้ มันซองเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เต้นหนึ่งเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์กัน อยากหายากอยู่นี่ เอ้อคือพันอยู่ละพี่น้อง โอ้นั่นพี่น้องโอ้ยนานโอ้ยมองพันสิพี่น้อง แจ่มเลยปะเอิญพี่น้องเอ้ย มันให้แล้ว มองพันริ้วๆเลยพี่น้อง นั่น แจ่มพี่น้องแจ่ม หนึ่งเต็มแล้วเฮามันเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> อ้วนปึ้งครึ่งเลยปะเอิญโอ้ย เอาหนึ่งเต็มพี่น้องหนึ่งเต็มเข้าไปเลย อ๋อพันลมอ่อมนะว่าแอนนี่ก็ พันธรรมดา อ๋อมีโตแล้วพี่น้อง โอ้ แห้งเติบได้พี่น้องพันหลายรอบปะนี่ จัดหลายรอบปะนี่ ไปตัวพี่น้อง ไหลมาจนว่าเบาแอร์มัดไว้เพียกเบ็ดนี่เด้พี่น้องโอ้ยมาแล้วพี่น้องอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง พ่อเพิ่นพันหลายรอบ พันมาคือเก่าพี่น้องพันมาคือเก่า พันมาคือเก่าพี่น้องพันมาคือเก่าพี่น้องอุ้ยอะ กะโคพี่น้องกะโค อุ้ย มันมันมันพี่น้องเอ้ย กระทู้มันมัน เอ้ย โอ้มันซองแท้ๆพี่น้องเนาะมีสิทธิ์พี่น้อง มื้อนี้ แหลมแท้ อ๋อตัวเฮ็ดสองพี่น้อง ใส่เรือไปเลยพี่น้อง เออ โอ้เอ็นึกว่าปลาเอิญจะมีครู ต้องใส่เพิ่นมาน้ำกันพี่น้อง มาน้ำกัน มาน้ำกัน โอ้เฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้พันพี่เด้พี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ ติดหมูเพียกเบ็ดนี่ เราเอก็ว่า โอ้ยมันแม่นบ่ซั่นเด้พี่น้อง แก่กัน นึกว่ามันพันเพียกเบ็ดซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ดึงมือสิโอ้ย อ่ะ ไปอีกแล้วไป อันนี้ไล่ได้ดอกบัดนี้ ไล่ บ่แม่นซั่นพี่น้อง อันนี้ต้องมาพี่ติ โอ้ แม่นพี่น้อง โอ้ได้สองตัวนี่ถือว่าโชคมานคักได้พี่น้อง โอ้ติดฮอดผักสลัดได้พี่น้องเด้อ อ่ะรุ่นตัวที่สามแล้วพุ่นเนาะน้อง <laughs> โปแดงๆพุ่นไม้เพิ่น พันให้อีกวะ โอ้ขี้เท่าพี่น้อง เท่า เท่าเท่า ดึงมืออีกดูเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องรอรุ่นอยู่เด้บัดนี้เอา ได้บ่เตรียมสามเนาะพี่น้อง โอ้ยขี้เถ้าพี่น้อง พี่น้อง แม่นบ่คือบ่ดึง เอาเบิ่งมองพันพี่น้องถ้ามองบ่พันนี่ก็ เกาะ หินพุ่นไหลติพี่น้อง ตึกตึกหนึ่ง ลักษณะหินไหลติพี่น้อง แม่นแท้ๆวะบ่เป็นป่าวะพี่น้อง วะคืออีไก่ปานนั้นบ่แม่นป่าตึกอยู่ที่พี่น้องแต่มันต้องใช้หิน พุ่น ขยับทีนะพี่น้องมันเลยกระตุก เอาบ่าวแอก็รุ่นคือกันนะพี่น้อง ใกล้แล้ว โอ้ยสองตัวนี่แล้ววะพี่น้อง กระตุกอีกบนนู้นเนาะพี่น้อง โอ้ยเกาะพี่น้อง เกาะ เบาลูกเบาลูกเบา โอ้ยได้สองตัวพี่น้อง โอเคถือว่า มันโอเคเลยพี่น้อง เนี่ยหินอันนี้มันขยับพี่น้อง มันเลยมันคือป่าถึก เออบัดนี้ ไปล็อกกันแนวใด โอ้ถือว่าโศกประมาณพี่น้อง ได้สองหางน้ำกันเอาโลดมือนี้ โอ้ย ได้ลาบได้แกงได้ต้มได้สาพี่น้อง หมอเอลูกโค้งโค้งครับเมื่อในมานปลาเอิญกับปลากระโหเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สิบสี่เส้น อันนี้ก็ประมาณเกือบสามโลอันนี้ก็สิได้โลเจ็ดโลแปดอยู่พี่น้องก็แต่กระโหนี่ตัวใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเพิ่นอยากเบาเนาะพี่น้องเนาะ กระโห ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าจังใดบุพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องป้องปลายเฮาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับเนาะทางไกลทางไกลเนาะครับเนาะ บ้านไกลเลื่อนเคียงหมู่พวกไอ้ไส้ สุขสำบายดี คือเก่าพี่น้องร่ำรวยกันสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ